ก่อนจะเริ่มการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน เราจะพาไปดูบรรยากาศศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งเป็นสถานที่จัดการประชุมเอเปคในปีนี้ กับคุณกมลเนตรนวลจันทร์มีรายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะคุณกุลธิดาคุณธีรวัฒน์คะสำหรับการประชุมวันนี้นะคะจะเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสค่ะเพื่อสรุปผลการทำงานที่สำคัญตลอดทั้งปีก่อนนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกขณะที่บรรยากาศภายในศูนย์สื่อมวลชนในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้เริ่มคึกคักแล้วนะคะเพราะว่าสื่อมวลชนเริ่มทยอยเข้าพื้นที่เมื่อติดตามรายงานบรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์สื่อมวลชนนะคะภายในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งถือเป็นสถานที่จัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ช่วงเช้าสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศทยอยเดินทางเข้าพื้นที่โดยช่วงก่อนวันประชุมจะเริ่มขึ้นวันนี้จะเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสเพื่อยกร่างเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งวันนี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศค่ะร่วมกับบริษัทบีกริมจัดแสดงวงดนตรีออเคสตราโดยวง Royal Bangkok Symphony Orchestra ค่ะหรือว่า อาร์ บี เอส โอ เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศภายในศูนย์สื่อมวลชนแห่งนี้ค่ะ
ใช่ครับทั้งทั้งผู้ที่เข้าร่วมประชุมทั้งสื่อมวลชนนะฮะจะได้รู้สึกผ่อนคลายนะฮะการทำข่าวก็เข้าใจว่าก็ต้องเน้นเรื่องเนื้อหาสาระพอสมควรนะครับแล้วก็ การทำคอนเทนต์ของข่าวนะครับก็ใช้เวลาผ่อนคลายบ้างครับ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานการประชุมและเปิดศูนย์กองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจรการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพค่ะสำหรับการรักษาความปลอดภัยนะคะเส้นทางโดยรอบศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามพัน นายเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด อี โอ ดี สนธิกำลังกับทหารตึงกำลังบริเวณทางเข้าออกนะคะพร้อมตรวจตารถยนต์และผู้ที่จะเข้ามาภายในศูนย์ประชุมซึ่งจะต้องมีบัตรนะคะที่ผ่านการลงทะเบียนแล้วเท่านั้นค่ะ ขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้ค่ะเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ บี ซี จี นะคะซึ่งถือเป็นการคิกออฟวาระเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวค่ะคุณกุลธิดาคุณธีรวัฒน์ค่ะ
ครับขอบคุณนะ